กรมสวัสดีการในคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทยพวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการจะสื่อสารต่ออุดมการเป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลายกลม สวัสดีการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจ,จิตรวมใจใช้กฎหมายไม่ลําเอียงเที่ยงธรรมแน่นอนจะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรผลประโยชน์ทักซอดในองค์กรเราไม่มีพันธกิจที่เรามีครบถ้วนที่มวลมิตรภารกิจเราสำคัญ การทำงานต้องปลอดภัยสุดจลิตและโปร่งใสยึดหลักกฎหมายคงมันมีเครือข่ายร่วมกันสมานฉันให้งานก้าวไกล